ทรัมป์ซึ่งมีวาทกรรมยั่วยุปั่นป่วนกวนประสาทไปเรื่อยๆในแบบที่คนก็คิดว่าสิ่งที่ทรัมป์พูดเนี่ยจะกลายมาเป็นนโยบายซึ่งผมก็พูดหลายครั้งแล้วว่าสิ่งที่ทรัมป์พูดเนี่ยมันไม่ใช่นโยบายเขาเป็นนักการเมืองซึ่งพูดเอามันเพราะฉะนั้นเวลาสื่อเขาเรียกว่า take Trump's words literally เนี่ยแล้วไปรายงานเนี่ยมันสร้างความตื่นตระหนกเกินกว่าเหตุ ดังนั้นผมจะให้ดูเนี่ยอย่างเช่น Trump say he won't roll out military force ก็ก็คือทรัมป์เขามีแนวคิดที่ว่ากรีนแลนด์จะต้องเป็นของสหรัฐและเดี๋ยวจะซื้อจากเดนมาร์กเพราะฉะนั้นมีนักการเมืองที่กรีนแลนด์ซึ่งต้องการความเป็นเอกราชจากเดนมาร์กเนี่ยทรัมป์ก็จะส่งลูกชายไปเสนอไอเดียพูดคุยแล้วก็ชักจูงให้ทำข้อตกลงทางด้านธุรกิจกันเปิดโอกาสให้สหรัฐอเมริกาเข้าไปลงทุนด้านนู้นด้านนี้อะไรเงี้ยแล้วทรัมป์ก็มีไอเดียที่ว่าอ่าวเม็กซิโกเนี่ยต้องเปลี่ยนชื่อว่าเป็นอ่าวอเมริกาซึ่งเป็นไอเดียกิ๊บเก๋ด้าน marketing ของคนรักอเมริกาแต่ว่าเอาจริงอ่ะท่านผู้ชมมีคนไหนเชื่อหรือเปล่าฮะว่าทรัมป์เนี่ยจะทำสิ่งนี้คือผมพูดตามตรงฮะมันอาจจะสำคัญนะที่สื่อจะต้องไม่รายงานว่าประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยพูดอะไรตามที่ประธานาธิบดีสหรัฐในอดีตคนอื่นซึ่งจะไม่พูดกวนประสาทแบบนี้เนี่ยเขาจะได้รับการรายงานข่าวถึงอย่างตรงไปตรงมาคือแปลความว่าถ้าสื่อตั้งคำถามว่าแล้วคุณจะไม่ให้รายงานคำพูดของประธานาธิบดีเลยหรือผมบอกไม่ใช่แต่ผมต้องบอกว่าเวลาสื่อรายงานคำพูดประธานาธิบดีเนี่ยสื่อต้องเติมเข้าไปว่าคนนี้เป็นนักการเมืองซึ่งพูดเอามันจะเปลี่ยนชื่อ Gulf of Mexico เป็น Gulf of America จะซื้อกรีนแลนด์จากเดนมาร์กอะไรเงี้ยเมื่อวานผมก็รายงานข่าวแล้วเดนมาร์กเปลี่ยนตราประจำราชวงศ์ Coat of Arms เรียบร้อยแล้วนะฮะตราอาวุธประจำราชวงศ์เพื่อตอบโต้ท่าทีของประธานาธิบดีทรัมป์แล้วก็ทรัมป์บอกว่าเดี๋ยวจะเอาปานามา Canal คืนอะไรเงี้ยซึ่งสหรัฐอเมริกาไม่ต้องเอาปานามา Canal คืนเพราะสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีเรือรบอยู่ทุกๆมหาสมุทรที่คอยลาดตระเวนรักษาความมั่นคงในน่านน้ำสากลหมดแล้วรวมทั้งในย่านซึ่งอยู่แถวลาตินอเมริกาหมดทุกประเทศอะไรเพราะฉะนั้นอเมริกาเนี่ยให้ร่มเงาทางด้านความมั่นคงต่อปานามา Canal อยู่แล้วและที่มีการทำปานามา Canal ขึ้นมาก็ทำเพื่อประโยชน์ทางด้านการค้าและการลงทุนและการขนส่งสินค้าทางเรือซึ่งอเมริกาก็ได้และได้ win-win เพราะฉะนั้นที่ผมต้องการที่จะย้ำก็คือว่าเวลาทรัมป์บอกว่าน่าซื้อกรีนแลนด์จะยึดปานามา Canal เดี๋ยวส่งทหารเข้าไปแล้วก็ถ้าเป็นไปได้จะเปลี่ยนชื่ออ่าวเม็กซิโกเป็นอ่าวอเมริกาคือเขาพูดเล่นฮะ คราวนี้ผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยสิ่งที่ประธานาธิบดีทรัมป์ทำเนี่ยพูดเล่นเอามันแบบเนี้ยมันดีมันไม่ดีแล้วฮะมันสร้างความปั่นป่วนในการรายงานข่าวคนอ่านข่าวก็คิดว่าเป็นเรื่องจริงหมดอะไรเงี้ยส่งผู้ต่างด้าวอพยพกลับบ้านเกิดเมืองนอนเดิมสี่ล้านคน เด็กนักเรียนที่จะไปเรียนเนี่ยต้องรีบกลับก่อนทรัมป์รับตำแหน่งไม่งั้นเดี๋ยวตม Immigration ไม่ให้เข้า คือทรัมป์พูดเอามัน ผมพูดจริงฮะ อย่าไปจริงจัง แต่ว่าสื่อเขาจริงจัง เพราะว่า ผมคิดว่าลึกๆเขาเชื่อว่าทรัมป์จะทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ ถ้าคุณถามผมว่าเป็นไปได้ไหม ที่อเมริกาจะซื้อกรีนแลนด์เป็นไปได้ไหมที่อเมริกาจะใช้กลไกทางกฎหมายระหว่างประเทศที่มีอยู่ในการเปลี่ยนชื่อที่มันเรียกกันอยู่ว่าอ่าวเม็กซิโกเนี่ยเป็นอ่าวอเมริกาอะไรเงี้ยคุณคิดว่าคนอเมริกันจะเรียกตามเหรอคุณอเมริกันเขาไม่บ้าเรียกอ่าวเม็กซิโกเป็นอ่าวอเมริกาหรอกคุณคิดว่าโอกาสที่มันจะเป็นอย่างที่ทรัมป์พูดเนี่ยมันไม่ใช่ไม่มีแต่มันมีอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สิบเปอร์เซ็นต์ คือถ้าบ้าจริง แต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะไม่เป็นอย่างที่พูดเพราะว่าเขาพูดเอามันไม่ใช่หาเสียงเอามันอย่างเดียวนะฮะหาเสียงเอามันเนี่ยอันนั้นเป็นอาการของนักการเมืองหลายประเทศอยู่แล้วหาเสียงเกินกว่าที่ทำจริง อันนี้คือพูดเอามันด้วยหลังจากที่ชนะเลือกตั้งด้วยแล้วเริ่มได้กลิ่นแห่งอำนาจเพราะฉะนั้นก็ยิ่งจะพูดเอามันข่มขู่ไปเรื่อยๆหลายสิ่งหลายอย่างที่ทรัมป์อยากทำอ่ะมันไม่ผ่านด่านกระทรวงกลาโหมเขาหรอก และอเมริกาเนี่ยไม่ใช่ไม่มีรัฐพันลึกมีรัฐพันลึกและมีหน่วยงานของเหล่าทัพซึ่งดูแลงานทางด้านความมั่นคงอยู่อย่างจริงจังเพราะฉะนั้นอะไรซึ่งเป็นเรื่องบ้าบอคอแตกของประธานาธิบดีซึ่งดำริมาเนี่ยคุณอย่าคิดว่าเขาทำฮะแต่สื่อเนี่ยเขาจะ take Trump at his words เพราะว่าเขาไม่รู้จะทำไงนะฮะ Trump lobs global threat in marathon press conference ผมพูดตามตรงฮะอย่า serious ฮะคือไม่มีอะไรมากแล้วฮะทรัมป์คือนักด่ามืออาชีพที่ได้เป็นประธานาธิบดีและเป็นนัก marketing ที่ขายฝันเขาถนัดในการตีราคาสินค้าที่เอาไปใช้ค้ำประกันเงี้ยเขาเอาที่ดินไปค้ำประกันเนี่ยเขาจะตีราคามาเวอร์เกินหมดนะเพราะฉะนั้นอะไรซึ่งเขาทำอะไรซึ่งเขาพูดอะไรซึ่งเขาโฆษณาชวนเชื่อเนี่ยถ้าคุณยังไปคล้อยตามเชื่อเขาหมดนะฮะแล้วพาดหัวข่าวตามนั้นหมดเนี่ยนะฮะคนที่ด้อยความคิดเนี่ยคือตัวคุณเองนะฮะที่ไปเชื่อเขาอะเขาพูดเอามันฮะหาเสียงเอามันมันแล้วไม่ใช่เป็นเรื่องที่ดีแต่มันเป็นความเป็นจริงเขาทำอย่างนี้เพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียสเขาไม่ทำอะไรกับกรีนแลนด์หรอกนะครับแล้วก็เขาไม่เปลี่ยนชื่ออ่าว Gulf of Mexico เป็น Gulf of America หรอกนะฮะ Politico ก็เป็นสื่อของสหรัฐนะครับที่โดนซื้อโดยสื่อของเยอรมัน หนังสือพิมพ์ Bild เข้าไปซื้อซื้อเพราะว่าภรรยาผู้ก่อตั้ง Bild เนี่ยมีตังเหลือหลังจากที่สามีตายพอซื้อเสร็จแยกกิจการไปเป็นกิจการ global media แล้วภรรยาก็นอนนับเงินอยู่ที่บ้านส่วนผู้ซึ่งบริหารธุรกิจสื่อก็พยายามที่จะจุดชนวนสร้างความแตกแยกในสหรัฐด้วยการเอา Politico ซึ่งเป็นสื่อที่คนอเมริกันคอการเมืองเขานิยมเนี่ยทำ Politico ให้เอียงพอทำ Politico ให้เอียงเสร็จเชียร์เดโมแครตเต็มที่เสร็จก็จะพาดหัวทุกเรื่องซึ่งทรัมป์พูดให้มันดูเวอร์เกินกว่าที่ทรัมป์จะทำจริงเสร็จแล้วให้คนนั้นตื่นตระหนก gaslight พลเมืองที่อ่านข่าวการเมืองให้สติรับประทานขอบคุณครับ Politico ครับขอบคุณ Bild ที่ทำให้ Politico เนี่ยกลายเป็น Bild Politico เนี่ยเมื่อก่อนมันดีๆอยู่ ผู้ก่อตั้งหลังจากนั้นก็ไปก่อตั้ง Axios แทน Trump trades isolationism for expansionism. Oh, you think he's gonna take over Greenland? You think he's taking Canada? คืองี้ แล้วผมจะบอกเลยว่าถ้าคุณประสาทรับประทานไปด้วยแล้ว ผมก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วนะอ่ะผมจะให้ดูอันนี้ ให้ดูอันนี้เนี่ยนี่คือทวีตล่าสุดของทรัมป์ ทรัมป์เนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะยึดแคนาดา แคนาดาเป็นหนึ่งในมลรัฐของสหรัฐ นายกรัฐมนตรีแคนาดาเนี่ยเกียรติยศสถานะบารมีเทียบเท่าเพียงแค่ผู้ว่าการมลรัฐ Governor Trudeau resigns. สื่อก็พาดหัวโอ้ Trump shares map depicting Canada as part of U S โอ้ผมบอกเลยฮะว่าคือมันไม่มีอะไรครับ มันไม่มีอะไรฮะ คือเขาบ้าแค่ปากฮะ จริง ๆ ครับ มันไม่มีอะไรฮะ คือเขาพูดเอาสนุกเขาด่าแคนาดาเพราะว่าคนอเมริกันชอบด่าแคนาดา คนอเมริกันชอบแซวแคนาดาว่าหน่อมแนมอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าจะยึดก็ยึดได้เลยแคนาดาเป็นหนึ่งในมลรัฐของสหรัฐนะอะไรเงี้ย คืออย่าไปซีเรียสครับ มันไม่มีอะไรครับ แต่มันไม่ใช่พฤติกรรมที่ดีนะสำหรับผู้นำระดับประธานาธิบดีอะไรประมุขแห่งรัฐพูดเล่นไม่ได้อย่างเงี้ยแต่ว่าอย่าไปซีเรียสฮะเขาไม่ทำอะไรหรอกครับ แต่สิ่งที่น่ากังวลจริงคือธุรกิจที่ทรัมป์มีเนี่ยเขาจะทำต่อ แล้วก็เป็นลูกๆเนี่ยแหละ ซึ่งจะได้ผลประโยชน์ทับซ้อนเนี่ยนะฮะ ทรัมป์หนุนให้สมาชิกนาโต้ใช้จ่ายงบประมาณร้อยละห้าของผลิตภัณฑ์มวลรวมในการสมทบงบกระทรวงกลาโหมโดยรวมทั้งหมด five percent on defense from two percent อันนี้ก็เหมือนกันไม่มีอะไรมากนะฮะ เวลาทรัมป์บอกต้องการ ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาจะได้ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ครึ่ง The art of the deal เขาจะเสนอในสิ่งที่มันเกินไปกว่าที่เขาต้องการแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมากนะ เพราะฉะนั้นถ้าจะพาดหัวตามข้อเท็จจริงก็คือว่าเดี๋ยว NATO members จะ boost spending on defense from current two percent to maybe three point five percent จบนะฮะ วิธีที่คุณจะเข้าใจตัวนักการเมืองคือคุณต้องรู้สันดานนักการเมืองคนนั้น ก็เหมือนกับเวลาผมรู้สันดานผู้ซึ่งมีอำนาจ รวมทั้งองค์กร รวมทั้งนักการเมืองในประเทศนี้ผมก็จะเดาใจเขาได้ว่าเขาจะทำอะไร คุณต้องรู้สันดานคน แล้วคุณจะรู้ว่าเดี๋ยวเขาจะทำอะไรต่อ คุณต้องรู้สันดานองค์กร คุณต้องรู้บทบาทที่แท้จริงขององค์กร คุณต้องรู้นิสัยของตัวบุคลากร ซึ่งคุณวิเคราะห์ถึง ถ้าคุณรู้ถึงตัวตนของเขา คุณก็จะรู้ว่าเฮ้ยคนนี้มันแค่พูด อย่างผมเนี่ยแค่พูดใช่ไหมคนไหนซึ่งรู้จักผม แต่ว่ามันก็มีบางคนซึ่งพูดน้อยต่อยหนักใช่ไหมอ่าบางคนก็พูดหนักต่อยหนัก แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีพูดหนักต่อยหนักทรัมป์ก็จะมาแนวพูดเยอะเวอร์เกินแล้วก็ทำบ้างประมาณนั้นนะฮะโอเค